สวัสดีค่ะดูดวงชะตาของชาววันอังคาร ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไพ่อยากจะบอกอะไรกับท่านนะคะ หมอควีนจะใช้ไพ่ยิปซี ในการทำนายดวงชะตาให้ท่านค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เรามาดูกันว่านะคะ ชาววันอังคารท่านจะพบเจอเรื่องราวใด เหตุการณ์สถานการณ์ใดในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ โอเคค่ะ ชาววันอังคารนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม มีเกณฑ์ที่จะเดินทางใกล้ๆนะคะ บางท่านที่ plan ไปต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางเดือนนี้หรือว่านะคะ plan ไว้สามเดือนหกเดือนข้างหน้า มีโอกาสได้ไปแน่นอน บางท่านนะคะยื่นวีซ่าก็มีเกณฑ์ที่จะผ่านค่อนข้างมากเลยเปอร์เซ็นต์สูงเลยทีเดียวนะคะ หรือท่านนะคะ บางท่านอาจจะ plan ที่จะไปเที่ยวพักผ่อนกับคนใกล้ชิด เพื่อน คุณแม่พี่สาวหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวก็ได้ค่ะ plan กันไว้นะคะ ไปเที่ยวยุโรปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆได้เช่นกันค่ะ อะไรที่ plan ไว้นะคะ มีแนวโน้มของการเดินทางค่อนข้างสูงเลยทีเดียว หรือว่าจะมีคนไกล คนรู้จักนะคะเดินทางมาหา หรือจะได้ข่าวคราวจากคนไกลนั่นเอง รวมถึงได้รับข่าวสารใหม่ๆในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะนะคะ หรือว่านะคะจับฉลากหรือจับชิงโชคหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับนะคะ โอกาสดีๆที่จะได้ไปท่องเที่ยวหรือกิจกรรมที่แจกของขวัญรางวัลอะไรดีๆ ก็มีโอกาสที่จะเป็นของท่านค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะไพ่ใบต่อไป เดือนนี้นะคะอาจจะมี ตัวท่านเองอาจจะมีโอกาสนะคะ ได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์จัดงานปาร์ตี้หรืองานอะไรต่างๆนะคะ ก็ให้เขาเรียกว่าอาจจะมีการได้ดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าการจัดเลี้ยงสังสรรค์นะคะ ถึงขั้นเรียกว่าค่อนข้างทำให้ท่านเนี่ย สามารถที่จะเมาแอลกอฮอล์ได้เลยทีเดียวก็ขอให้นะคะ ไพ่เตือนว่าอย่ากินจนเอ่อ จนเขาเรียกว่าครองสติไม่ได้หรือว่าถ้างดได้เลี่ยงได้นะคะ ก็ให้เลี่ยงไปเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างอาจจะทำให้ท่านเนี่ย เอ่อ เกิดปัญหาวุ่นวายใน เอ่อ ในช่วงนี้ได้ช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนของการระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของการ การ เอ่อ ดื่มสุราหรือว่าการ เอ่อ กินเลี้ยงสังสรรค์หรือว่าว่าระวังอาหารเป็นพิษนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ หรือว่านะคะตัวท่านเองอาจจะ เรียกว่าอาจจะไปงานเลี้ยงแล้วก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธในการดื่มได้ ตัวท่านอาจจะไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เอ่อ ให้ระมัดระวังในช่วงเดือนนี้นะคะ เดือนนี้ค่ะตัวท่านเองนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเรียกว่าต่อบุญกุศลสร้างบุญกุศล หรือว่าเดือนนี้ตัวท่านตั้งใจว่าจะทำบุญใส่บาตรนะคะตื่นเช้าใส่บาตรหรือว่าแจกทานอะไรต่างๆ ปฏิบัติถือศีลภาวนาทำสมาธิค่อนข้างเน้นหนักในเดือนนี้นะคะ ชาววันอังคารเนี่ยก็จะหลุดพ้นเขาเรียกว่าวิบากกรรมที่หนักก็จะเบาลงค่ะ แต่กรรมนะคะ ไม่มีใครที่สามารถแก้ให้ท่านได้นอกจากตัวท่านเองเนาะวิบากกรรมบางท่านมีเยอะบางท่านมีน้อยนะคะก็แล้วแต่ขึ้นอยู่ที่ว่า ท่านได้กระทำสิ่งใดนะคะดังนั้นนะคะหมอควีนใช้ไพ่ยิปซีนี้ในการทำนายดวงแบบภาพรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงท่านใด ตัวท่านเองก็นะคะให้ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ ไพ่ใบต่อไปนะคะ เนื่องจาก เอ่อเดือนพฤษภาคมนี้ชาววันอังคารเนี่ยเน้นในด้านทำบุญสร้างทานบารมีนะคะถือศีลภาวนา ทำเช่นไรให้เฮงให้ปังให้ชีวิตดีขึ้นหมอควีนนะคะด้วยการ สวดมนต์ภาวนาทำสมาธิบางท่านไม่ได้เน้นสมาทำสมาธิก็อาจจะเป็นการสวดมนต์ก็ได้บางท่านก็นะคะเปิดบทสวดมนต์นะคะ เอ่อเมื่อไม่มีเวลาว่างหรือว่าต้องทำงานหรือว่า ไม่สะดวกในบางประการบางเวลาบางสถานที่อะไรก็ตามแต่ท่านสามารถเปิดบทสวดมนต์หรือว่าจะสวดเองก็ตามแต่หรือว่านะคะจะนั่งสมาธิห้านาทีสิบนาที หรือนะคะถ้าท่านสะดวกนะคะหลายๆท่านเนี่ยหมอควีนดูเช็คพลังงานนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะตั้งใจที่จะทำบุญตื่นเช้าทำบุญใส่บาตรหรือว่านะคะแจกทานบารมีสร้าง สร้าง สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดวาอารามทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะหรือมีแผนตั้งใจที่จะเดินทางไปวัดสถานที่ไกลๆเพื่อสร้างบุญกุศลอะไรก็ตามแต่ท่าน จะสมหวังนะคะเขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลเบิกทางชีวิตได้ดีเลยทีเดียวเดือนพฤษภานี้นะคะ สิ่งที่ควรระวังนะคะระวังเกณฑ์ของการ มีปากเสียงกับคนในบ้านหรือว่านะคะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีเรื่องราวกลุ้มใจกังวลใจนะคะบุตรหลานอาจจะทำให้ท่านเนี่ยมีความเครียดได้นะคะในช่วงนี้ ญาติครอบครัวบริวารอาจจะทำให้ท่านหนักใจในช่วงเดือนนี้นะคะเดือนพฤษภาของชาววันอังคารนะคะ อาจจะมีเรื่องราวทำให้ท่านกลุ้มใจหรือว่านะคะพูดหรือเคลียร์กันเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อย เรียกว่าไม่ไม่ถูกคอกันหรือว่ามีปัญหาที่เคลียร์กันยังไม่ได้ก็ค่อยๆพูดค่อยจากันนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของการช้อปปิ้งการซื้อของหรือว่าการมีชื่อเสียงค่ะของท่านในเดือนนี้เดือนพฤษภานะคะตัวท่านบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะชาววันอังคารหรือว่ามีเกณฑ์ได้รับโบนัสพิเศษนะคะได้ของขวัญของฝากถูกใจจากคนรักจาก เพศตรงข้ามเสน่หาหรืออะไรก็ตามแต่ถือว่านะคะตัวท่านเองจะ มีความโดดเด่นในช่วงเดือนนี้เป็นพิเศษมีเสน่ห์นั่นเองนะคะสำหรับสาวโสดหนุ่มโสดก็มีแนวโน้มที่จะมีคนมาแจกขนมจีบหรือว่านะคะท่านที่มีครอบครัวก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้ รับของถูกใจจากคนรักจากสามีหรือจาก คนที่ตนชอบนั่นเองนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานนะคะ บริษัททำงานธุรกิจทำงานเป็นเจ้าของหรือว่าทำงานเกี่ยวกับองค์กรอะไรต่างๆนะคะหรือว่า ระดับที่ตำแหน่ง ผู้จัดการหรือว่านะคะไม่ว่าจะทำงานเกี่ยวกับองค์กรบริษัทใดนะคะก็มีแนวโน้มที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีโอกาสสร้างชื่อเสียงหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ไปแสดงศักยภาพของตนนะคะ มาดูไพ่ใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่สรุปค่ะชาววันอังคารนะคะเดือนนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของศีลนะคะศีลห้าข้อ ถ้านะคะโดยเฉพาะศีลข้อสามกาเมหรือว่า ศีลในด้านของนะคะสุราเมรยะนะคะหรือว่า การรักษาศีลนะคะให้มั่นเดือนนี้ จะเป็นเดือนแห่งการชี้ชะตาเขาเรียกว่าทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะระวังในเรื่องของนะคะสิ่งที่ ผิดกฎหมายสิ่งที่เป็นอบายมุขทั้งปวง การรักษาศีลในช่วงเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ขัดเกลานะคะ หรือว่าเป็นเดือนที่ขัดขัดเกลาจิตใจเยียวยาจิตใจแล้วก็ล้างวิบากกรรมของตนนั่นเองให้พึงระวังนะคะการกระทำทั้งปวงเนาะ หมอควีนก็ไม่ทราบได้นะคะแต่เชื่อว่าท่านผู้มาชมเนี่ยเป็นคนที่นะคะตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมแล้วก็อยากจะแก้ไขลบล้างนะคะวิบากกรรมหรือสิ่งที่ไม่ดีที่ตนได้พบผ่านนั่นเองขอให้ชาววันอังคารทุกท่านโชคดีร่ำรวยนะคะเรามาดูโชคลาภใบสุดท้ายเพิ่มเติมนะคะที่หมอควีนจะให้ทำถึงโชคลาภมีไหม ยังไม่มีในเดือนนี้หรือว่ามีก็มีน้อยมากนะคะมีน้อยมากเปอร์เซ็นต์น้อยนะเอ่อ ในด้านของโชคลาภหรือการเสี่ยงโชคแต่จะไปเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็ คนอุปถัมภ์ค้ำชูได้ของฝากของขวัญของถูกใจหรือว่าจะมีเงินมีเงินมาจาก ด้านธุรกิจด้านค้าขายหรือคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลนั่นเองนะคะ